โลกของคุณ กำลังจะแซ่บมากขึ้นกับ 4 ช่องพิเศษจากกล่องทีวีดาวเทียม gmmz ช่อง 000 GMMZ Hits แซ่บทุกความดัง ครบทุกรายการฮิตตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งข่าวเด่นทันเหตุการณ์ ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์จากทั่วโลก เอเชียนซีรีส์เรื่องฮิต การ์ตูนยอดนิยม พร้อมติดขอบเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ของแกรมมี่ก่อนใคร ช่อง 400 GMMZ Theater แซ่บทุกอารมณ์กับละครซีรีส์เรื่องเยี่ยมจากฮอลลีวูดครบทุกแนว ทั้งแอคชั่น คอมเมดี้ แฟนตาซี ดราม่า และทริลเลอร์ ช่อง 399 GMMZ Genius แซ่บทุกความรู้ผ่านสารคดีที่จะพาคุณไปเปิดโลกกว้าง พร้อมเจาะลึกโลกอดีต ค้นพบอนาคต สัมผัสมหัศจรรย์แห่งชีวิต และสำรวจทุกพื้นที่ของโลก ช่อง 398 GMMZ Sport แซ่บทุกการแข่งขันกับฟุตบอล 6 ลีกดังจาก 3 ทวีป บุนเดสลีกาเยอรมัน ลีกเอิงฝรั่งเศส แชมเปี้ยนชิพอังกฤษ โคปาเดบราซิล อาร์เจนตินาลีก และเจลีกญี่ปุ่น กล่องเดียวที่จะทำให้คุณแซ่บมากขึ้น สนุกมากขึ้น รู้มากขึ้น มันมากขึ้น กับ 4 ช่องพิเศษ พร้อมระบบ 2 ภาษาให้คุณเลือกได้ทั้งเสียงภาคไทย
เรามีเวลาเท่าไหร่
และคำบรรยาย ทั้งหมดนี้ดูฟรีไม่มีรายเดือน กล่องทีวีดาวเทียม gmmz แซ่บมากกว่า ครบทุกเฉดสีแห่งสาระบันเทิง